จำกันได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมาเคยพบว่ามีลิงอุรังอุตัง สิบสี่ ตัวถูกนำเข้ามาในไทยอย่างผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็ทำให้มีการเลี้ยงดูมาจนถึงในขณะนี้ ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็เตรียมที่จะขนย้ายลิงอุรังอุตังทั้ง สิบสี่ ตัว ไปยังท่าอากาศยานดอนเมืองในช่วงเช้ามืดวันนี้ค่ะ เพื่อเตรียมส่งคืนให้กับประเทศอินโดนีเซีย เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ซักซ้อมลำดับขั้นตอนในการขนย้ายลิงอุรังอุตังเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะขนย้ายลิงอุรังอุตังทั้งหมดจากสถานีเพาะพันธุ์สัตว์ป่าเขาประทับช้างในอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีไปยังท่าอากาศยานกองบินหกในช่วงเช้ามืดวันนี้ค่ะ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังเกาะบอร์เนียวประเทศอินโดนีเซียเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ การเตรียมความพร้อมก่อนการขนย้ายทางการอินโดนีเซียได้จัดส่งกรงเหล็กมาให้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อขนย้ายลิงอุรังอุตังทั้งหมดโดยเจ้าหน้าที่ของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาประทับช้างและทีมสัตวแพทย์ได้เตรียมความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะใช้ขนย้ายทั้งหมดพร้อมกับตรวจสุขภาพลิงทั้งหมดซึ่งพบว่ามีสุขภาพที่ดีพร้อมที่จะออกเดินทางค่ะ ส่วนข้อกังวลว่าการขนย้ายและการเดินทางอาจจะทำให้ลิงอุรังอุตังเกิดความเครียดหรือว่าตื่นกลัวจนเป็นอันตรายนะคะเรื่องนี้ทางหัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาประทับช้างก็บอกว่าก่อนการขนย้ายได้มีการศึกษาพฤติกรรมของลิงกลุ่มนี้อย่างใกล้ชิดและได้เตรียมวิธีการขนย้ายที่จะกระทบต่อลิงเหล่านี้ให้น้อยที่สุดไว้แล้วค่ะ ลิงอุรังอุตังทั้ง สิบสี่ ตัวนี้ถูกนำมาดูแลที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาประทับช้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ เนื่องจากพบว่าถูกทิ้งไว้ที่ริมถนนสายหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต สิบเอ็ด ตัว และตรวจยึดมาได้จากจังหวัดชุมพรอีกหนึ่งตัวค่ะ ซึ่งทั้งหมดพบว่าถูกนำเข้ามาโดยผิดกฎหมาย โดยในระหว่างที่เลี้ยงดูกันอยู่ก็พบว่ามีลูกลิงเกิดใหม่ขึ้นมาอีกสองตัว ที่ผ่านมาไทยได้ส่งคืนลิงอุรังอุตังให้กับอินโดนีเซียมาแล้ว สอง ครั้งนะคะ คือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จำนวน สี่สิบแปด ตัว และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อีก สี่ ตัว ซึ่งในครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม อีก สิบสี่ ตัวค่ะ